บอสเห็นหนูเฮ็ดนะ
นี่นั่งอยู่นี่แต่พอดีเลยมือกล้องเรามือถ่าย MV
บอส
ไปเข้าห้องอัดเลยถ้างั้น
ขอบคุณค่ะบอส
เป็นคนแรกเลย เป็นคนแรกเขาบอกอนุมัติเลย
อนุมัติ บอสขอบคุณหลายๆค่ะบอส
ไม่ วันไหนมีงานบ้างวันไหนไม่มีงานมีไหมโอ้มันมีงานสูมือว่ารถแฮวรถแฮวเสาหน่อย
เกือบชั่วโมงเลยค่ะบอส
เอางี้สมมติว่าเหรียญหอยใบย่ำแรงของอัดก็ได้จักหกโมงทุ่มมันจะมือใดในอยู่แถวขอนแก่นมีไหม
แถวขอนแก่น
เดี๋ยวไปเปิดคิวกับซอดู
ค่ะ
อ่า แล้วก็เขาของอัดเลย
ค่ะ
ฟังดีๆแต่ว่าอันแรกวันสองวันนี้ฟังเลยก่อนให้เวลาสองมืออ่ะครับวันนี้วันที่สิบแปดบ่
ค่ะฟัง ได้ค่ะ
สิบแปด
ยี่สิบเข้าห้องอัดเลย
ค่ะ
สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบย่ำแรงน่ะ คือทองสำเนียงดีๆ
ยี่แต่แต่ว่ายี่สิบพ่อว่างอยู่ค่ะ ไปย่ามเวียนกันเลยค่ะ
ไม่ถ้ามันไม่เหมาะก็คือไม่เหมาะเนี่ยแต่อันนี้คือหมอลำ
อ่า
สายหมอลำนี่คนนี้
ใช่ครับ
คือ เอาไอ้มานี่ผู้นี้พ่อพั่มยอดวิวมันกำลังดีมันกำลังมานี่สิ
ค่ะ
ฝ่าปล่อยเลยอัดแล้วก็ถ่ายคนนี้ถ่ายนี่พี่ดีเลือดถ่ายว่ากล้องก็อยู่กับเราทีมถ่ายก็อยู่กับเรา
ค่ะ แต่ว่าแบบแบบหุ่นเห็นหนูจังหน่อยในเด้อค่ะไอายเพราะว่าหนูกับพยายามแล้วหนูพยายามมาค่ะเลยเด้
อันนี้เครียดเลย
ไม่วันนี้กัน
เดี๋ยวเราหามุมให้เดี๋ยวหามุมให้
สูบลมบอกอะไรๆ
โอ้ย
หามุมให้
อุ้ยบอด
สูบลมบอก
ให้
แรงนะ
อะไร
ให้ดีให้ไปเข้าห้องอัดเลย
ไม่งั้นคนถ่ายถ่ายครึ่งเดียวไหม
รูปมันครับลูกสาวผมนะครับลูกสาว
คือถ่ายเอาครึ่งเดียวเดี๋ยวฟังเนี่ย
มาเดี๋ยวพามาฝากตัวอีกห้าปี
เอาครับ
ปาดโอ้ย
ครับไอ้
ครับโอ
ฝากเนี่ยฝากตัว้
ไป
ย
เด้อบริ
เป็น
ไป
เซอร์ไง
หมอลำได้ลูกเป็นนักร้อง
ไปรีบไปอัดเลยนะอันนี้จริงจังเลยนะรีบอัดเลย
เอายิ้มเบิ้ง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 กล้องลูกสามสอง
วันที่ยี่สิบยี่สิบว่างใช่ป่ะ
โอเค ยี่สิบก็ได้ยี่สิบกลางวัน
เออแล้วก็ลองดีไซน์มาเลยว่าอยากได้วิวแบบไหนเลยยังไงอ่ะ
โอเค โอเค
อ่าครับ
เพราะว่าพี่พี่อุปกรณ์ของเรามันพบพร้อมหมดทุกอย่าง
จ้ะเดี๋ยวหนูทักหาก็ได้
เออ แล้วก็บอกแล้วก็นัด
มือแบกเอาลอยฟังยังไงด้วยกัน
โอ้
มือแบกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้ม
หนูกับหัวตาฟังแหม่บอส
สอดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็น
ก็บ่เห็นพี่
ได้อยินดอกว่า
ยัง
ศาสตร์หมอลำอยู่แล้วเขาแหละ เขาละอันนี้สาเนี่ยเอาศาสตร์หมอลำอยู่แล้วนี่
ค่ะ
เออ วันนี้ไปลองยี่รถแฮมนี่ cover
ร้องปุ๊บ
วันนี้คือฝาถ้ารีบปล่อย
แกแล้วค่ะหน่วยหนึ่งแกแล้วค่ะ
ถ้ารีบปล่อยเป็นว่า cover สิปล่อยลงช่องหลักเลยครับ
ใช่
เออผลงาน master จะโอ้มีโอกาสติดมาแรงเหมือนกันนะครับเพราะลงในช่องหลักนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคือ cover เนี่ยเอาลงช่องไม่ละช่องที่ลงปัจจุบันนี่ช่องสาวน้อยละเมอนี่ขอขอแต่ว่าคือเสียลงช่องสาวน้อยเลย
ค่ะ ค่ะ
คนติดตามสองล้านกว่า
ค่ะ
รีบไปทำเลยวันที่ยี่สิบนะ
ค่ะยี่สิบค่ะบอส
ดูคิวไว้ว่าวันที่ยี่สิบเล่นอยู่ไหนซื้อว่าสามียามแรง
บ่บ่มีคิวหรอค่ะ
เฝ้าไปเขาย้ำสี่โมงเช้าของสี่แม่เฝ้าไปเขาของอัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออสมมติมีคุ้มเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าคุ้มเองเลยเดี๋ยวให้อาจารย์นั้นคุ้มเอา
ค่ะ
เออเดี๋ยวให้เพิ่นฟังเพลงเราก็บอกว่าเนี่ยแล้วเจ้าของต้องได้สำสำเนียง
ค่ะ
คือกันนี้ลองคือเอา แต่ว่าเสียใจอยู่แต่ว่าให้มันได้สำเนียง
ค่ะ
คือให้ให้มันได้มีเมโลดี้แบบอุ๋งอิ๋งอ่ะเพราะว่าต้นฉบับต้องลองตามต้นฉบับมันแล้วว่าเรา
ค่ะ
cover อืม
โอเคค่ะบอสยี่สิบค่ะ เดี๋ยวหนูทักหาไอ้ก็ได้
ได้
เรามีไลน์กันอยู่ใช่ไหม
มีมีมีทักมา
อ่านั่น
รีบรีบบอกเลยนะพี่จะได้วางแผน
คือบอกคือบอกคือบอกคอนเทนต์ดีแล้วคือบอกรอคอนเทนต์ดีเลย
ได้งานเลยว่ายางมาก ยางมากได้งานเลยไหม
เออ
นี่ละเขาเอิ้นว่าวาสนาอ้ายวาสนา
กล้าถามเลย
อย่า
กล้าถามพร้อมกล้าคอพร้อม
บุ้ยผู้ใดกล้ามาถามรองเด้อ
ต้องก่อนยี่สามนะ
แม่นแม่น
เพราะว่าหลังยี่สามปุ๊บขึ้นโคขึ้นกรุงเทพเลย
ไม่ไม่แต่ว่าถามว่าถ้าไม่เหมาะก็คือไม่ให้นะแต่ถ้าความเป็นหมอลำนี่แล้วไง
อ่า อ่า
เสียงร้องคือหมอลำวันหน้าอาจจะมี master ก็ได้
อ่า
อาจจะเป็นต้นฉบับไง อาจจะเป็นซิงเกิลเป็นมั้งล่ะแต่ว่านี่คือเดี๋ยวต้องหาหา
ค่ะ
FC
ค่ะ
ในศาสตร์ของความความเป็น ต้องเข้าใจว่า คนที่เป็น master นี่มันต้องเนาะ
ค่ะ
บางคนทำอาจจะเหมาะอยู่กับการการสร้างผลงานอยู่ในเวที
ค่ะ
อยู่บนเวทีไงยังไม่เหมาะที่จะเป็น master
ค่ะ
ต้องมันต้องเจ๋งอีหลีอ่ะต้องค่อยค่อยค่อยมี master หรือต้องมีผลงานใช่ไหมคือ คือคือหัวหน้าจังหยิบ คือต้องมีตัวตนมีโปรไฟล์มี FC
ค่ะ
ค่อยจะแบบอ่าหรือหัวหน้าต้องเมืองภาพร่วมหลายๆด้าน ค่อยมีซิงเกิล
ค่ะ
อ่า วันหน้า คือเหมือนที่ผ่านมา มันอาจจะไม่ถึงเวลาไหมแต่เมื่อวันหน้าอีก หรืออนิสาอาจจะมีอาจวันเวลาเป็นตัวจัดสรรนี่แหละวันหน้า
ใช่ใช่
ซิงเกิลก็จะเป็นของอนิสามีเหมือนกัน หรือเพลงผลงานเพลงนี้อาจจะเป็นผลงานเพลงแรกที่ต่อยอดอาจจะคนดูเยอะแล้วก็อู้แบบกระแสมาดีจริงสิ
กินนมเย็นแล้วสะบัด
นี่มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วย
ถ้าพูดถึงว่า FC เขาก็เยอะกันเหมือนกันตอนที่เขาไปออกมินิ
ถูก แต่ว่าอันดับแรกก็คือทุกคนมีงานทำอยู่แล้วที่อยู่ในสาวน้อยไม่แพงในตอนนี้ทุกคนมีงานทำมีหน้าที่มีงานทำอยู่แล้ว
ใช่ อืม
อ่าคือมีงานประจำมีงานทำบนเวที
อ่า
บางคนเป็นศิลปินมีรองรองไอเพนอยู่แต่ไม่มีวงนะครับ ไม่มีวงขึ้นนะครับ
เอาแล้ว
เออแม้กระทั่งค่ายใหญ่ๆนี่เป็นศิลปินค่ายใหญ่ๆ
อืม
ค่ายยักษ์ใหญ่ในประเทศนี่ ยังไม่ได้ยังยังอยากขึ้นวงหมอลำเลยครับค่ายยักษ์ใหญ่ไม่ได้มีวงหมอลำนะ
ค่ะ
มีแค่ค่ายเพลง แต่ของเรามีทั้งค่ายเพลง มีทั้งหมอลำคือคือเห็นเพลงมาแล้วมีหม่องโปรโมทให้เลยอ่ะมีมีหม่องโปรโมทแล้วมีงานทำถึงไม่ดังอีกแต่ว่ามีงานทำแต่ว่าศิลปินบางคนเขาค่ายแล้ว ถ้าเพลงไม่ดังอะพอมีงานทำนี่ดังพ่อกระเทือนอีกก็ยากอยู่ได้มั้ยเนี่ยมันต้องดังอีถึงถึงแบบสามารถขายได้หรือคนซื้อคอนเสิร์ตได้ แต่อันนี้นอนๆแล้วดังไม่ดังแต่เรามีงานแล้ว ได้ทำงานหรือได้อยู่กับประชาชนได้อยู่กับ FC อ่า แต่ว่าถ้ามีเพลงดังมีวงอิงเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบ
ที่เด็ดเลย
เป็นสุดยอดมาก
ค่ะ
อุ้ย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะบอส
เนี่ยคนเบิ่งมันแสนดีเว้ย
อ่าก็ถือว่าเอามอบให้อนิสา
ฮะ หนูดีใจครั้งที่นี่บอสหนูกินเขาวบ่ได้อีกสาม
ครับ
อนิสาเต้ยเสด็จ
มื้อพุ่นเด้
เออ
เออถือว่าเป็นเป็นแม่เล็ก
เอิ้น
แม่เล็กของรถแห่หน่วยหนึ่งสาวหน่อยเป็นแพง
บ่เป็นแม่เล็กเด้อค่ะบอสตอนนี้
ตัวนี้มันมาก
เล็กใกล้สิขาดแล้วค่ะ บอสค่ะ
อย่าเฝ้าตายนะขาดหลายรอบไปดิ
คือเดาแห้งบ่ได้เดี๋ยวนี้เล็กสิขาดแล้วบอส
อย่าเฝ้าตายก่อนนะ
ดังเกินเลยเสียมให้อีกจักตัวในเด้อบอสเล็กคือคือมันงวยแล้วเดี๋ยวนี้เดาบ่ได้ก็แงกแงกมือได้ก็ดังอีกอีก
ทำไมต้องโทษเหล็กด้วยทำไมต้องทำไมโทษ
อันนักนี่บ่ได้นักย้อนตู้
นี่
ย้อนตู้หน้าตู้หลังนี่พี่น้องบ่ได้นักย้อนตู้หมุนนี่คนหมุนนี่นักย้อนคน เอาดูวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดในห้องอัดเลยแต่ว่าต้องฟังนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะบอส ค่ะ
ขอได้สำเนียง
ค่ะ
ต้องลองมาให้อายก่อนหมายถึงถ้าร้องเสร็จแล้วคิดว่าได้เราต้องส่งมาให้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะแก้มันแบบไหนแบบไหน
ยืนหนึ่งบ่
บางครั้งคือมันเราไม่ได้บอ
บอ
พี่อันนี้เลยหมอลำนี่ที่ถึงแล้วนี่
อันนั้นเด้เพลงน้องล่าสุดนี่ปล่อยมือนี่เด้
สอดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยฮอดบ่เห็นหน้าต่อยนางเอกน้อย สิ้นหวังแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะบอส ขอเดี๋ยว
ไป จัดไปเลย
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะครบเก้านาทีแล้วค่ะ
จ้า
เอา
ต้องลอก cover
ว่าลุงโม
มวย
โอเค เอาพูดไหน
มวยรู้เรื่องอะไรกันรู้เปล่าทำอะไรกันรู้เปล่า
เธอกันนั่งสอนแล้วหอดแปดนาทีก่อนจังลง
โอ้เรื่องยังกันเนี่ย
จังลงคลิป
ไม่ไม่ถึงว่าอนิสา
อ๋อนั่นแล้วบอกไม่แล้ว
จะมีผลงานแล้วอนิสาก็จะมีผลงานเพลงแล้วเป็นของตัวเองแล้วบ่แม่เป็นคนดีมีผลงานชิ้นแรก ก็คือมวยไม่ต่อยไม่สะสมคะแนนไปก่อนต้องสะสมคะแนนสะสมคะแนนแล้วไปก่อน อ่า
เอาเป็นไงสาได้รับมาปุ๊บได้รับ cover เพลงเลย
ดีใจค่ะหนูดีใจแห้ง
อุ้ยเลิศค่ะ
แล้วก็เพลงติดหนึ่งในมาแรงสองแพลตฟอร์มด้วยนะสองแพลตฟอร์มหมายความว่าแพลตฟอร์มเพลงกับแพลตฟอร์มหมวดทั่วไป
ได้ขวดเดียวด้วยนะ เจ้าไปผมขวดเดียว
แล้วก็ประกาศนะครับอลิสาคือศิลปินสาวน้อย
ฮะ
ได้ cover เพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับโอ
เอามันกับหมอกับข่อย้เจ้าเบิ้งนี่คุณวางล่างเล็ก
ย โอ้ยต้องเปลี่ยนแล้ว
เนี่ย คุณวางล่างเล็กนี่เห็นบ่
นี่นะฮะฝาก ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเอิ้นฮักเป็นไร เอิ้นฮักอะไร เพลงต้นฉบับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่เอิ้นฮักอะไรดี
อย่าลืมนะ
อัน
เอิ้นฮักนางเอกใหญ่
ตำบักหุ่งปิ้งไก่จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอสจัดการตำบักหุ่งปิ้งไก่จ้ะ
โอเคครับ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆ สาวน้อยเพชรบันแพง FC สาวน้อยเพชรบันแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดท่องฟังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวลำเพลินครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ มวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่ 18เก้าโมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่29ศิลปินห้าคน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงก์หนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาท แล้วก็มือไอ้หนึ่งลิงก์สามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 100 เอ้ยจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีดัสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ